รอบรั้วปีศาจแดงประจำสุดสัปดาห์กลางเดือนหลังวันแห่งความหวังของคนไทยผ่านพ้นไปยังคงต่อเนื่องนะครับกับประเด็นร้อนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกี่ยวกับกระบวนการเทคโอเวอร์สโมสรที่ร้อนแรงมากในช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาโดยเฉพาะรอบวันที่ผ่านมาช่วงเย็นๆตามเวลาบ้านเรามีรายงานอัปเดตจากสำนักข่าวใหญ่ระดับโลกอย่างรอยเตอร์ไปจนถึง Sky News Arabia ที่มียอดผู้ติดตามบนแพลตฟอร์มออนไลน์สองแพลตฟอร์มรวมกันกว่า สามสิบ ล้าน follower ออกมาตีประเด็นว่าถึงตอนนี้กำลังมีการพิจารณาเพื่อให้สิทธิ์กับกลุ่มทุนกาตาร์ของชีคจัสซิมได้เข้าซื้อสโมสรในราคา หกพัน ล้านดอลลาร์แน่นอนว่ามันเป็นประเด็นข่าวที่ค่อนข้างจะขัดแย้งกับรายงานของพวกนักข่าวฟุตบอลอังกฤษระดับสูงๆอย่างเช่นเบนจาคอบไซมอนสโตนไปจนถึงไมค์คีแกนที่ออกมานำเสนอข่าวเรื่องการเทคโอเวอร์ว่าไม่ได้มีนัยยะอะไรซ่อนเร้นจากข่าวที่สำนักข่าวระดับโลกทยอยกันเล่นออกมาเพราะเบื้องต้นข่าวที่เบนจาคอบไซมอนสโตนและไมค์คีแกนรายงานนั้นยืนยันตรงกันว่าเซอร์จิมแรดคลิฟยังคงอยู่ในสถานะนำกับกระบวนการซื้อครั้งนี้ทีนี้เมื่อมันมีประเด็นขัดแย้งในหน้าข่าวที่แฟนบอลติดตามมันก็จึงเกิดเป็นคำถามตัวโตขึ้นมาจากฝั่งของแฟนผีสายที่อยากเห็นกลุ่มทุนกาตาร์เข้ามาเป็นใหญ่ในโรงละครแห่งความฝันว่าจากประวัติที่ผ่านมานับตั้งแต่มีการรายงานเรื่องการเทคโอเวอร์สโมสรดูเหมือนนักข่าวอังกฤษจะไม่ค่อยนิยมเล่นประเด็นว่ากลุ่มทุนกาตาร์มีสถานะนำเลยแทบสักครั้งแต่กลับกันมักจะโปรข่าวฝั่งของเซอร์จิมแรดคลิฟอยู่ตลอดว่าได้เปรียบอย่างนั้นอย่างนี้กลายเป็นที่มาของสำนักข่าวใหญ่ระดับโลกหรือนักข่าวฟุตบอลระดับสูงใครน่าเชื่อถือและไม่เอ็นเอียงความรู้สึกส่วนตัวมากกว่ากันแล้วต่อเนื่องด้วยคำถามที่ใหญ่กว่านั้นคือแล้วข่าวจากกระแสไหนกันล่ะที่มันรู้จริงกับสถานการณ์ของกระบวนการเทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานี้ที่สุดแน่นอนนะครับว่านั่นคือคำถามที่ยังไงก็หาคำตอบถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ยากเนื่องจากขึ้นชื่อว่าข่าวมันก็คือการนำเสนอในเรื่องที่ผู้คนให้ความสนใจโดยเฉพาะข่าวฟุตบอลที่นักข่าวแต่ละคนก็เป็นปัจเจกในตัวเองมีอารมณ์ความรู้สึกส่วนตัวที่ไม่ว่ายังไงเราก็ไม่สามารถหยั่งถึงได้ว่าข่าวแต่ละชิ้นที่พวกเขานำเสนอออกมานั้นมันกลั่นมาจากความโอนเอ็นมากน้อยแค่ไหนแต่จุดเล็กๆที่น่าสนใจคือการที่มีคนเลือกตั้งกระทู้ใน Twitter โดยการชี้ว่าสถานการณ์เรื่องการเทคโอเวอร์ปีศาจแดงโดยตัวมันเองแล้วไม่ได้เป็นข่าวฟุตบอลแบบตรงๆเพราะมันเป็นเรื่องของการเงินการลงทุนและภาคธุรกิจเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยฉะนั้นการที่นักข่าวระดับโลกอย่างพวกรอยเตอร์ไปจนถึงฟอร์เบสที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับหลักประเด็นครอบคลุมถึงเนื้อหาเกี่ยวกับการเงินด้วยนั้นจึงค่อนข้างจะได้รับความน่าเชื่อถือในประเด็นข่าวที่บอกว่าชีคจัสซิมกับกลุ่มทุนกาตาร์ภายใต้ชื่อมูลนิธินายทูกำลังได้รับการจัดการให้พูดคุยเชิงลึกต่อไปในการซื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจึงได้รับความน่าเชื่อถือและความอยากจะเชื่อถือจากแฟนบอลกลุ่มที่นิยมอยากเห็นกลุ่มทุนกาตาร์ชนะดีลนี้มากกว่าข่าวแย้งจากฝั่งของนักข่าวอังกฤษที่แน่ๆซึ่งมันเกิดขึ้นจริงๆนั่นคือผลกระทบความเสียหายที่กำลังตามมาจากกระบวนการเทคโอเวอร์ที่ลากยาวมาเกินครึ่งปีนับจากวันแรกที่ตระกูลเกลเซอร์ประกาศปักป้ายขายนั่นก็คือรายงานที่ออกมาจากทางเจมี่แจ็คสันระบุว่าตอนนี้ความไม่ชัดเจนไม่แน่นอนในการขายสโมสรทำให้บุคลากรภายในพนักงานองค์กรปีศาจแดงที่ไม่ได้หมายถึงแค่ภาคส่วนฟุตบอลแต่หมายรวมถึงพนักงานตัวเล็กตัวน้อยไล่ขึ้นมาทุกระดับกว่า แปดร้อย ชีวิตโดยในบทความใช้คำว่าก่อให้เกิดความกังวลและคับข้องใจ จากพนักงานกว่า แปดร้อย ชีวิตที่ทำงานให้กับสโมสร ต้องไม่ลืมนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นองค์กรขนาดใหญ่ที่ครอบคลุมไปทั่วทุกมุมโลก ซึ่งก็หนีไม่พ้นที่จะมีคนตัวเล็กตัวน้อยที่รันงานในส่วนต่างๆกันไปแต่ละระดับเลเวล ซึ่งรายงานข่าวชิ้นนี้ก็ระบุเพิ่มเติมด้วยว่า ในฐานะพนักงานองค์กร พวกเขาเองก็ไม่ได้รับการแจ้งหมายข่าวความคืบหน้าหรือชัดเจนอะไรเลยว่า องค์กรนี้จะมีบทสรุปเรื่องหัวหน้าองค์กร หรือเจ้าของใหม่ในรูปแบบไหน ข่าวชิ้นนี้ก็แน่นอนครับว่ายิ่งทำให้กระแสแอนตี้เกลเซอร์พุ่งแรงขึ้น จากที่ปกติก็แรงเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว หลายคนหลายฝ่ายมองกันว่า ตอนนี้ตระกูลเกลเซอร์กำลังวิวัฒนาการตัวเอง จากปลิงที่สูบเลือดธรรมดา ไปเป็นปรสิตที่ไม่ใช่แค่สูบเลือด แต่ฝังลึกลงไปในรากของชีวิตพนักงานทุกคน โดยที่พวกเขาแสดงออกชัดเจนผ่านการกระทำที่เกี่ยวกับการขายสโมสรครั้งนี้ว่า พวกเขาไม่ได้มองเห็นหัวพนักงานตัวเล็กตัวน้อย ไม่ได้มองเห็นถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นตามมา จากความละโมบโลภมากของพวกเขา ที่พยายามทอดยาวกระบวนการเจรจานี้ไปเรื่อยๆ เพื่อรีดเอาข้อเสนอที่ถูกใจที่สุดสำหรับพวกเขา เจมี่แจ็กสันยังได้รายงานด้วยว่าแม้กระทั่งกระแสข่าวจากทางรอยเตอร์และสกายนิวอาราเบียที่บอกว่ากำลังมีการเจรจาให้สิทธิพิเศษกับกลุ่มทุนกาตาร์เพื่อเข้าซื้อสโมสรนั้น ยังถูกวิเคราะห์ไปได้อีกทางหนึ่งด้วยซ้ำว่ามันคือประตูอีกบานหนึ่งที่ตระกูลเกลเซอร์ตั้งใจแง้มมันออก เพื่อจะได้นำกระบวนการขายไปสู่วงจรการยื่นข้อเสนอใหม่อีกรอบของกลุ่มทุนกาตาร์และของเซอร์จิมแรดคลิฟหรือเปล่าอีกต่างหาก ขณะที่อีกประเด็นข่าวใหญ่รอบวันที่ผ่านมาเกี่ยวข้องกับกระบวนการลงชื่อผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง โดยเป็นการเผยรายชื่อเบื้องต้น ปรากฏว่ารายชื่อของดาบิดเดเคอาร์ที่กระแสข่าวค่อนข้างแรงมากๆว่า เจ้าตัวน่าจะเล่นเกมสุดท้ายกับปีศาจแดงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะเดียวกันในการเผยชื่อนักฟุตบอลรอบเดียวกันนี้ ปรากฏว่ามีชื่อของเมสันกรีนวูดกลับมาอยู่ใน retained list ซึ่งความหมายของ retained list ก็คือรายชื่อของผู้เล่นที่สโมสร จะเก็บไว้ลงทะเบียนกับทางพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ โดยชื่อของเมสันกรีนวูดอยู่ใน retained list Section A หมวดของผู้เล่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ปี นับจนถึงกรกฎาคมนี้ ตามรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนระบุว่ามีการใส่ชื่อของเมสันกรีนวูดเข้าไป ในกลุ่มของรายชื่อสำรองจริงๆ แต่ในทางการสืบสวนสอบสวนภายใน เรื่องของเขานั้นยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนออกมา และคาดกันว่าน่าจะมีการขยับอย่างเป็นทางการ เกี่ยวกับอนาคตของเมสันกรีนวูดไม่นานนี้แล้ว ขณะเดียวกันย้อนกลับไปที่เรื่องของดาบิดเดเคอาร์การที่ชื่อของเขาตกหล่นหายไป แม้จะมีการวิเคราะห์ไปว่า อาจเป็นเพราะเจ้าตัวน่าจะไม่ได้ไปต่อกับสโมสรอีกแล้ว แต่มุมหนึ่งนั้นเนื้อหาจากเว็บไซต์สโมสรเองก็เผยไว้ในส่วนหัวของข่าวการประกาศรายชื่อผู้เล่นครั้งนี้ว่า แม้ไม่มีชื่อของดาบิดเดเคอาร์ทว่าการเจรจาเรื่องสัญญาใหม่ยังคงอยู่ในสถานะเปิดกว้าง ประเด็นต่อเนื่องเรื่องผู้รักษาประตูก็เป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจ โดยบทความของลอรี่วิทเวลที่ลงใน The Athletic จั่วหัวเรื่องว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังชั่งน้ำหนักความเป็นไปได้ที่จะเดินหน้าหาอังเดโอนาน่านายด่านของอินเตอร์มิลานเพื่อให้มาทดแทนดาบิดเดเคอาร์ในฐานะมือหนึ่งของทีมคนใหม่ ซึ่งเนื้อหามีในส่วนที่พาดพิงถึง เดเคอาร์ โดยว่าตัวของ เดเคอาร์ ที่แม้จะอยู่ในช่วงเวลาพักผ่อนแต่ก็มีการแจ้งเรื่องแล้วว่าเขาจะกลับมายังสโมสรหลังทริปการพักแต่เบื้องต้นนั้นเรื่องสัญญาใหม่ยังไม่มีการลงนามใดๆเกิดขึ้นส่วนอังเดโอนาน่านายด่านวัย ยี่สิบเจ็ด ปีตามบทความลอรี่วิทเวลให้เนื้อหาว่านี่คือผู้เล่นที่เคยร่วมงานกับเอริกเทนฮากมาแล้วที่อาแจกและเป็นผู้รักษาประตูที่สร้างความประทับใจแก่เทนฮากมาตั้งแต่ครั้งแรกที่กุนซือชาวดัตช์เห็นต้นอยู่ที่นั่นโดยเฉพาะความมั่นคงเวลามีบอลอยู่กับเท้าและการออกบอลที่ยอดเยี่ยมทั้งด้วยเท้าและด้วยมือ ทว่าเคสนี้อย่างที่บอกว่ามันต้องชั่งน้ำหนักลำดับความสำคัญของการลงตลาดให้ดี เนื่องจากที่มีปัญหาหลักในส่วนของกองหน้าตัวเป้าและมิดฟิลด์ที่ต้องจัดการด้วย สถานการณ์ของ เด เค อาร์ ยังมีรายงานจากมิลเลอร์ที่ระบุว่าณปัจจุบันมันไม่ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมการเจรจาที่ดีอย่างเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนเคยเป็น และแม้ว่ายังมีโอกาสเปิดกว้างที่ เด เค อาร์ จะได้รับสัญญาใหม่ก็จริง แต่ตอนนี้จุดยืนของสโมสรก็ค่อนข้างจะแข็งกว่าเดิม ในแง่ของการลงลึกรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเลขค่าจ้างใหม่ที่จะต่ำกว่าของเดิมที่ เด เค อาร์ เคยได้รับ และที่สำคัญมากๆคือสัญญาใหม่น่าจะมีการใส่สถานะของ เด เค อาร์ ลงไปชัดเจนเลยด้วยว่าเขาจะไม่ได้รับการการันตีตำแหน่งตัวจริงเพื่อเป็นการป้องกันปัญหาความไม่พอใจที่อาจเกิดขึ้นตามหลังมาจนนำไปสู่น้ำผึ้งหยดเดียวที่จะบ่มให้สถานการณ์ภายในทีมปั่นป่วนขึ้นได้ในกรณีที่ดาบิด เด เค อาร์ ไม่ได้ไปต่อเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะผลักดันดีลในตำแหน่งผู้รักษาประตูกับผู้เล่นที่มีโปรไฟล์สูงราคาแพงแต่กรณีที่หาก เด เค อาร์ อยู่ต่อมีความเป็นไปได้ที่เอริกเทนฮากจะลดสเปคผู้รักษาประตูที่จะซื้อในราคาที่ถูกและอายุน้อยลงและมีชื่อของบาร์ตแวร์บูเกนเข้ามาในหน้าข่าวตามที่ลอรี่วิทเวลรายงานที่แน่ๆตอนนี้สโมสรเปิดใช้ออปชั่นต่อสัญญาหนึ่งปีอัตโนมัติของทอมฮีตันไปเรียบร้อยแล้วท่ามกลางความสนใจที่ตัวนักเตะกำลังถูกตามจีบจากลูตันทาวน์และฮาวซิตี้การที่เอริกเทนฮากต้องบริหารจัดการเป้าหมายในตำแหน่งผู้รักษาประตูโดยแยกสถานการณ์ออกเป็นสองทางแบบนั้นก็แน่นอนว่ามาจากเรื่องงบประมาณตั้งต้นที่มีจำกัดแต่ปัญหามีให้แก้หลายตำแหน่งตอนนี้ผู้รักษาประตูที่โยงในหน้าข่าวหากันก็มีทั้งดิโก้คอสตาย่านซอมเมอร์และอังเดโอนาน่าต่อเนื่องที่ประเด็นกองหน้ารอบวันนี้มีข่าวของลัดมุดฮอยลุนที่เป็นกระแสข่าวจากฝั่งสื่ออิตาลีอย่างตุโตอาตาลันตาซึ่งชื่อก็ระบุชัดนะครับว่าเป็นสื่อท้องถิ่นของทางแบกาโมอาตาลันตาต้นสังกัดของฮอยลุนเนื้อหาบอกว่ามันมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการจากฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปให้อตาลันตาในดีลนี้แล้วจำนวนค่าตัวตามข่าวระบุว่า สามสิบห้า ล้านยูโรซึ่งนี่คือข้อเสนอแรกสุดที่มีการยื่นและแน่นอนว่าทางอตาลันตาก็ปฏิเสธไปแล้วเช่นกันซึ่งตัวเลขที่ทางอตาลันตาต้องการตามรายงานข่าวที่ออกมาเชื่อกันว่าพวกเขาตั้งสูงถึง แปดสิบหก ล้านปอนด์ที่แน่นอนว่าถ้าหากอตาลันตายื่นในราคาแบบนี้ไม่ยอมลดปีศาจแดงก็ต้องหาทางหนีทีไล่ในดีลอื่นที่ถูกลงย้อนกลับไปที่มิลเลอร์ยังเผยว่าปีศาจแดงมีการตัดสินใจค่อนข้างชัดเจนเป็นการภายในว่าจะขายอองโตนี่มาซิยาลออกจากทีมในหน้าร้อนนี้ให้ได้พร้อมกับที่พวกเขาจะยกระดับการเดินหน้าดีลวิกเตอร์โอซิมเฮนให้ขึ้นมาเป็นลำดับความสำคัญแรกๆภายหลังจากที่แฮร์รี่เคนน่าจะค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าไม่น่าจะสมหวังและน่าจะเสียเวลาเปล่าถ้าต้องตามตื้อต่อไปโดยที่จุดยืนของแดเนียลเลวีไม่เปลี่ยนแปลงแบบนั้นส่วนในรายของเมสันเมาส์ตามรายงานของมิลเลอร์ระบุว่าปีศาจแดงพร้อมปรับปรุงข้อเสนอใหม่จากเดิมที่เคยยื่น สี่สิบ ล้านปอนด์ให้ขึ้นไปเป็น ห้าสิบ ล้านปอนด์พร้อมใส่เนื้อหาเพิ่มเติมที่บอกว่าเมสันเมาส์ในสายตาของเอริกเทนฮากเชื่อว่านี่คือผู้เล่นที่จะเพิ่มมิติในเกมรุกของทีมให้หลากหลายทั้งยุทธวิธีและการใช้งานขุมกำลังอื่นๆให้สอดรับกับการมาของเขาได้เนื่องจากคุณสมบัติหลักของเมสันเมาส์คือการที่เขาเล่นได้หมดทุกบทบาทในแนวรุกด้านบนด้านรายงานของลิซ่าคินเซล่านักข่าวของสแตนดาร์ดสปอร์ตที่เน้นเรื่องเกี่ยวกับสโมสรในกรุงลอนดอนระบุว่าเมสันเมาส์มีความตั้งใจจริงๆที่จะไม่อยู่เชลซีและวางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมเดียวที่อยากไป และต่อให้สุดท้ายดีลนี้จะไม่เกิดขึ้นในตลาดรอบนี้เมสันเมาท์ก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเขาจะปล่อยให้สัญญาตนเองหมดลงและย้ายฟรีในปีหน้าตรงจุดนี้แม้จะฟังเหมือนเป็นข่าวดีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่คินเซล่าระบุว่าปีศาจแดงก็คงไม่อยากปล่อยให้ไปถึงช่วงหน้าร้อนปีหน้าเพราะแม้จะอยู่ในสถานะฟรีทว่ามันก็ย่อมจะมาพร้อมกับการแข่งขันจากสโมสรอื่นที่อาจจะสนใจยื่นข้อเสนอสู้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อล่าตัวเมสันเมาท์ด้วยเช่นกันกรณีข้อเสนอรอบสองที่จำนวนห้าสิบล้านปอนด์ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือยูไนเต็ดคาดหวังว่าจะเป็นข้อเสนอที่เชลซีรับได้เนื่องจากฝั่งของเชลซีนั้นไม่ได้แค่ถูกบีบจากสถานการณ์สัญญานักเตะที่เหลือปีสุดท้ายเท่านั้นหากแต่พวกเขาเองก็ตกอยู่ในสภาวะต้องขายผู้เล่นออกเหมือนกันเนื่องจากตลาดรอบสองที่ผ่านมาใช้จ่ายเงินซื้อผู้เล่นไปมากถึงหกร้อยกว่าล้านปอนด์เข้าไปแล้วดังนั้นถ้าเชลซีไม่มีการขายผู้เล่นออกไปเลยก็จะส่งผลถึงสมดุลบัญชีรายรับรายจ่ายที่มาจากการซื้อและขายผู้เล่นที่จะเอียงตัวแดงไปที่รายจ่ายมากกว่าซึ่งนั่นจะไม่สอดรับกับกฎการเงินตามไปด้วยนั่นเองครับสุดท้ายแล้วถือเป็นรอบวันที่ทิศทางข่าวสารค่อนข้างหลากหลายและน่าสนใจนะครับทว่าสุดท้ายก็ยังไม่ต่างจากเดิมคือไม่มีความคืบหน้าที่ชัดเจนใดเป็นแต่เพียงกระแสจากสื่อที่นำเสนอกันออกมาตามปกติอย่างที่บอกไว้เสมอนี่แหละครับจะเป็นแฟนบอลปีศาจแดงยุคสมัยนี้แค่หัวใจรักอย่างเดียวมันไม่พอครับแต่หัวใจยังต้องเสริมใยเหล็กมีน้ำอดน้ำทนกับความเป็นไปของสโมสรอีกด้วยไม่เช่นนั้นเจอข่าวแต่ละวันที่เล่นกันเข้ามาแบบนี้รับรองได้ว่าหัวใจอ่อนแอได้ท้อแท้กันตายไปข้างแน่นอนครับ